สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับล่าสุดนี้เนี่ยเรือรบลำล่าสุดของรัสเซียเนี่ยก็ถูกยูเครนทำลายไปเรียบร้อยแล้วเรือลำนี้ก็เป็นเรือที่มีศักยภาพพอสมควรมีนามว่าแอดมิรัลมาคารอฟเป็นเรือรบที่ติดขีปนาวุธและรอบนี้เนี่ยก็ถูกทำลายโดยขีปนาวุธของยูเครนอีกเช่นเคยฮะเนปจูน และที่เจ็บก็คือว่าเรือลำนี้เป็นเรือใหม่นะถือเป็นเรือใหม่ออกปฏิบัติการได้เมื่อปี 2017 นี้เองแปลว่าเพิ่งใช้มาได้ประมาณ 5 ปีก็ถูกทำลายไปเรียบร้อยและถ้าเรามองจากสงครามครั้งนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีมุมที่สหรัฐกับรัสเซียเห็นตรงกันมุมที่ยูเครนกับรัสเซียเห็นตรงกันก็คือว่า จะไม่ยอมแพ้ฮะสหรัฐก็จะช่วยสนับสนุนยูเครนเรื่อยๆสหรัฐจะไม่หยุดส่งอาวุธไปช่วยเหลือยูเครนรัสเซียก็เหมือนกันรัสเซียก็มองว่าตัวเองจะไม่หยุดส่งทหารเข้าไปจะไม่หยุดปฏิบัติการต่อยูเครนจะไม่หยุดถล่มยูเครน ต่างคนต่างคิดแบบนี้นั่นคือมุมที่ตรงกันแต่การที่คิดเหมือนกันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นพวกเดียวกันเห็นไหมอันนี้คิดเหมือนกันละแต่คือเหมือนกันในฝั่งของตัวเองฮะทุกคนมองในมุมตัวเองเท่านั้นจะเอาชนะให้ได้เพราะฉะนั้นนั่นก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างหวังให้อีกฝ่ายหยุดไม่งั้นก็คือต้องสู้กันให้แพ้กันไปข้างรัสเซียก็คิดอย่างนั้นเช่นกันรัสเซียจะไม่หยุดจนกว่ารัสเซียจะพ่ายแพ้แบบราบคาบ ไม่ไหวแล้วจริงๆหรือไม่อีกทางหนึ่งก็คือว่ารัสเซียอาจจะโดนยึดอำนาจนั่นคือการเปลี่ยนการปกครองเปลี่ยนการยึดอำนาจหรือโดนรัฐประหารอะไรก็ตามอันนั้นเป็นการถอนแบบดูดีไม่ได้ดูแบบสู้จนไม่ไหวแล้วแพ้ซึ่งรัสเซียก็คงกลัวภาพลักษณ์นี้แหละที่แบบสู้แล้วแพ้ถ้ามีการเปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนมืออันนั้นก็เป็นไปได้อยู่แต่ในมุมส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าในท้ายที่สุดแล้วรัสเซียจะเป็นผู้พ่ายแพ้และรัสเซียก็จะเสียหายหนักมาก ซึ่งตอนนี้รัสเซียก็เสียหายหนักมากอยู่แล้วทั้งกองทัพทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยโดนยึดโดนทำลายเพียบรัสเซียก็ต้องลงทุนมหาศาลและสุดท้ายแล้วรัสเซียจะแพ้เพราะอะไรเพราะว่านี่ฮะต่างประเทศสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนหรือรัสเซียกำลังสู้กับอีกหลายสิบประเทศอีก30ประเทศที่ส่งอาวุธให้ยูเครนรัสเซียจะไปสู้ได้ไงเอาแค่สหรัฐสนับสนุนประเทศเดียวรัสเซียก็หนักแล้วอันนี้รัสเซียมีแค่ประเทศเดียว คือไม่มีใครช่วยเหลือรัสเซียเลยตอนนี้รอบข้างจะมีประเทศเดียวซึ่ง ส่วนตัวผมอาจจะมองว่าไม่ใช่ประเทศก็ได้นั่นคือเบลารุสเบลารุสก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็นแบบลูกของรัสเซียเป็นแค่ลูกคือไม่ใช่เป็นประเทศแบบอิสระเสรีของตัวเองนะเพราะว่าเบลารุสมักจะเดินตามทางของรัสเซียแล้วก็ถ้าเวลาแบบเจอพูดคุยกันกับปูตินเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้นำเบลารุสก็มักจะแบบค่อนข้างเกรงกลัวมีอาการเกรงๆหน่อยอะไรประมาณนั้นแล้วก็พร้อมสนับสนุนรัสเซียในทุกเรื่องอะไรแบบนั้น แต่คือในฝั่งจีนเนี่ยมันก็น่าสงสัยอยู่นะว่าทำไมจีนไม่สนับสนุนนั่นเป็นเพราะสหรัฐก็มีการเตือนจีนไว้แล้วว่าอย่าสนับสนุนนะสนับสนุนจีนจะเสียหายหนักเพราะว่าเศรษฐกิจจีนขึ้นกับ US ขึ้นกับสหรัฐเศรษฐกิจจีนขึ้นกับทั่วโลกไม่ได้ขึ้นกับรัสเซียสิ่งที่จีนทำการค้ากับรัสเซียก็ไม่ได้เยอะมากซึ่งทำให้จีนไม่กล้าสนับสนุนด้านการเงินโดยตรงให้กับรัสเซียหรือสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะ คือโอเคแหละต่อให้จีนอยากจะสนับสนุนอาวุธก็เถอะมันก็ให้ไม่ได้เพราะว่าอาวุธของจีนเนี่ยถือว่าไม่ได้ก้าวล้ำไม่ได้เป็นเทคโนโลยีอะไรดีนักยิ่งถ้าย้อนไปแต่ก่อนเนี่ยจีนเพิ่งจะพัฒนาเครื่องยนต์เครื่องบินรบตัวเองได้ไม่นานนี้เองนะถ้าแต่ก่อนจีนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีรัสเซียเยอะเลยรถถังก็ต้องแบบเทคโนโลยีรัสเซียเครื่องบินรบก็ต้องเทคโนโลยีรัสเซียแม้แต่เรือรบมากมายเนี่ยต้องพึ่งพาของรัสเซียในอดีตสหภาพโซเวียตด้วย เครื่องยนต์ก็เหมือนกันฮะจนหลังๆเนี่ยเพิ่งมาพัฒนาเครื่องยนต์เองได้ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่งเริ่มไม่นาน มันก็ไม่ได้ดีมากนัก เพราะฉะนั้นถ้าจีนจะสนับสนุนอาวุธจริงๆก็ต้องสนับสนุนอาวุธที่เคยซื้อจากรัสเซียซื้อจากสหภาพโซเวียตมาอันนั้นอ่ะส่งไปให้อันนั้นโอเคได้ แต่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจีนจะไม่ช่วยรัสเซียเลย มันก็มีทางอ้อมที่จะช่วยได้โดยการสั่งซื้อของจากรัสเซียมากขึ้น จีนก็มีการสั่งซื้อก๊าซธรรมชาติสั่งซื้อสิ่งต่างๆจากรัสเซียก็มีการเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการสนับสนุนทางทหารโดยตรง ก็เป็นวิธีการอ้อมๆนั่นแหละเหมือนการซื้อขายปกติ เพียงแค่ซื้อขายมากขึ้นของรัสเซียถูกลงฉันก็ซื้อขายมากขึ้นก็ไม่ผิด เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการวิธีการของจีนในการช่วยเหลือรัสเซียณตอนนี้ แต่โอเคแหละต่อให้จีนสนับสนุนด้านการเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยได้มากอีก เพราะว่าพวกยุทโธปกรณ์พวกรถถังอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องใช้เวลาในการผลิต ยิ่งถ้าสมมติใช้เวลาเร็วเนี่ยคุณภาพก็จะไม่ดีแน่ๆและจริงๆแล้วที่เราเห็นจีนเนี่ยมักจะยืนข้างรัสเซียในหลายเรื่อง ไม่ได้แปลว่าจีนจะชอบรัสเซียจีนชื่นชมรัสเซียไม่ใช่นะหรือไม่ได้แปลว่ารัสเซียจะชอบจีน เอาจริงๆแล้วต่างคนต่างใช้อีกฝั่งเป็นเครื่องมือเท่านั้น และในอดีตเนี่ยจีนกับสหภาพโซเวียตก็แตกคอกันฮะและรวมถึงรัสเซียก็ไม่ได้รักอะไรกับจีนหรอก เพียงแต่ว่าต่างคนต่างมองว่าสหรัฐเป็นศัตรูอ๋อสหรัฐเป็นศัตรูเธอ สหรัฐเป็นศัตรูฉันคล้ายๆแบบใช้มุมมองว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตรของเรา ก็เลยเป็นเพื่อนกันรวมหัวเพื่อโค่นล้มอีกอำนาจหนึ่ง แล้วอนาคตต่างคนต่างค่อยมาแย่งชิงอำนาจกันอะไรประมาณนั้น จริงๆเขาไม่ได้ชอบกันไม่ได้รักกัน เพียงแต่พึ่งพากันเพราะมีจุดประสงค์เดียวกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดของสงครามนี้ที่ผมมองว่ารัสเซียจะพ่ายแพ้เนี่ยก็คืออิงจากหลักการที่ว่ารัสเซียไม่สามารถยึดยูเครนได้เบ็ดเสร็จ เหตุผลเพราะว่ารัสเซียไม่ยอมยึดเพียงแค่โดเนตสก์กับลูฮันสก์ที่ต้องการตั้งแต่แรก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ประกาศไปแล้ว ถ้าสมมติมาครั้งนี้แล้วต้องการแบบจะยึดโดเนตสก์กับลูฮันสก์ให้เบ็ดเสร็จเท่านั้น มันก็จะจบง่าย รัสเซียก็ต้องชนะแน่ๆ เพราะมันพื้นที่เล็กๆนิดเดียว และยูเครนกองทัพก็ไม่ได้กองกันที่นั่นเยอะ แต่รัสเซียดันโลภไงฮะ อยากได้โดเนตสก์กับลูฮันสก์ที่ได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นจากทางตะวันออกจากรัสเซียเนี่ยอยากได้เพิ่มขึ้นไม่พอฮะ ไอ้ที่โลภมากขึ้นก็คือไปยึดเมืองเคียฟ เมืองหลวงของยูเครน นั่นแปลว่ารัสเซียตั้งใจจะยึดทั้งประเทศ ตั้งใจจะปกครอง ยึดอำนาจของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ แต่สุดท้ายไม่ได้ฮะ เคียฟก็แข็งแรง กองทัพยูเครนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละ ถึงจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ารัสเซีย แต่ก็ถือว่าที่ผมเคยบอกไปฮะว่ากองทัพยูเครนก็ใกล้เคียงกับกองทัพไต้หวันนะเทียบเคียงกันเลย ก็ถือว่าใช้ได้ สุดท้ายก็สามารถตีจนรัสเซียถอยกลับไปได้ ทีนี้ทางเหนือเนี่ยที่มาจากเคียฟที่มาจากข้างบนเพื่อจะมายึดเคียฟหายเกลี้ยงฮะ ยูเครนยึดเรียบ ก็ต้องไปผสมกำลังกันที่ฝั่งตะวันออกอีกทีแหละ จริงจังกับเฉพาะฝั่งนู้น แล้วถ้ารัสเซียจะแพ้เนี่ย การแพ้แบบถอยทัพถอนทหารเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูเสียหน้าดูไม่ดีแบบมหาอำนาจทางการทหารเบอร์2ของโลกเนี่ยเอ้ยแพ้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ ทั้งที่ยูเครนก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อาจจะโดนแพ้แบบโดนยึดอำนาจอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แบบว่ามีการรัฐประหาร เปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนมืออันนั้นโอเคเข้าใจได้ว่าโอเคสุดท้ายแล้วประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยต้องการจะเปลี่ยนวิธีการคิดนี้มองว่าเอ้ยสิ่งที่ปูตินทำไม่ถูกต้องเราก็เลยถอนทหารโอเคแบบนั้นก็คงจะดูดีทำให้สุดท้ายเนี่ยรัสเซียก็จะไม่ได้ดูแบบอ่อนแอแล้วทีนี้มันก็มีบางมุมอีกที่มองว่าเหมือนว่าสหรัฐจะไม่อยากให้สงครามครั้งนี้ยุติเหมือนสหรัฐอยากให้สงครามครั้งนี้มันยืดเยื้อสหรัฐจะได้ทำให้รัสเซียอ่อนแอหรืออะไรก็ตามอันนี้ก็มีมุมในสื่อตะวันตกเขามองแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเหตุผลที่เขาคิดก็คือว่าทำไมสหรัฐไม่ส่งกองทัพเข้าไปช่วยถ้าสหรัฐส่งกองทัพเข้าไปมันน่าจะเร็วกว่าไหมง่ายกว่าไหมดูเต็มใจกว่าไหมเต็มที่กว่าไหมมันก็จบเร็วถูกไหมฮะถ้าส่งกองทัพเข้าไปป่านนี้จบไปแล้วแต่พอไม่ส่งเนี่ยมันจะยืดเยื้อแล้วก็มีที่สหรัฐพูดอีกว่าต้องการให้รัสเซียอ่อนแอหรือสงครามครั้งนี้รัสเซียจะต้องแพ้อะไรแบบนั้นก็เหมือนตั้งใจจะยืดเยื้อหรือเปล่าให้รัสเซียอ่อนแอหรือเปล่าแต่สหรัฐก็มีการพูดเพิ่มเติมว่าให้รัสเซียอ่อนแอเพราะให้รัสเซียจะได้ไม่ต้องไปบุกคนอื่นอีกไง แล้วไอ้เรื่องสหรัฐจะยืดสงครามทำไมไม่ส่งทหารเข้าไปช่วยเนี่ยเขาก็มีการอธิบายตั้งแต่แรกแล้วจริงๆแล้ว ว่าที่ไม่ส่งเข้าไปเพราะว่ายูเครนไม่ได้มีสัญญาใดๆกับสหรัฐและยูเครนที่สำคัญคือไม่ได้อยู่ในเนโต้เนโต้ก็เหมือนกันถ้ามีอยู่ในเนโต้มันก็มีสัญญากับสหรัฐมีสัญญากับกลุ่มของเนโต้ อย่างที่เคยอธิบายไปฮะว่าถ้าประเทศใดในเนโต้ถูกลุกรานเนี่ยทุกประเทศก็ต้องช่วยนะถือว่าทุกประเทศถูกลุกรานด้วย อะไรแบบนั้นรวมถึงว่าไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะตัวกับสหรัฐอีกถ้าไต้หวันก็มีไต้หวันมีกฎหมายร่วมกับสหรัฐถ้าไต้หวันโดนบุกรุกสหรัฐมีหน้าที่ในการป้องกันช่วยไต้หวันในการป้องกันประเทศอะไรแบบนั้นซึ่งยูเครนไม่มีเพราะฉะนั้นไม่แปลกแล้วถ้าสมมุติครั้งนี้สหรัฐมีการส่งกองทัพเข้าไปช่วยยูเครนจริงๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียต่อสหรัฐในอนาคตอาจจะเรื่องของทางกฎหมายเพราะว่าจริงๆรัสเซียเนี่ยในการรุกครั้งนี้เนี่ยรัสเซียก็มีเหตุผลของตัวเองนะอ้างเรื่องของมนุษยชนมนุษยธรรมที่คนรัสเซียในยูเครนเนี่ยถูกฆ่าล้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยนั่นคือที่รัสเซียอ้างตอนแรกๆแล้วก็มีอ้างเรื่องของการเข้าร่วมเนโต้เพราะว่าเนโต้รัสเซียอดทนมานานแล้วแล้วก็มีอ้างเรื่องของนีโอนาซีอะไรแบบนั้นนั่นคือข้ออ้างของรัสเซียในการบุกรัสเซียไม่ได้อยู่ๆจะบุกก็คือบุกแล้วรัสเซียก็ไม่ได้ว่าอยากจะยึดประเทศตั้งแต่แรกคือคำของเขาอะคำพูดของเขามีผลมากเวลาคนเราพูดต่อให้เราไม่ได้คิดแบบนั้นต่อให้เรารู้ว่าคนอื่นรู้ว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นก็จริงแต่คือคำพูดมันมีผลทางกฎหมายซึ่งก็ทำให้รัสเซียเหมือนจะมีความชอบธรรมในการบุกทำให้รัสเซียสามารถทำต่อได้ แต่รัสเซียก็จะมีข้อแม้ตรงที่ว่าถ้ารัสเซียเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทำให้คนจำนวนมากเสียชีวิต อันนั้นโอเคอันนั้นเข้าเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทำให้สหรัฐสามารถบุกได้อันนั้นสหรัฐจะมีเหตุผลในการส่งกองทัพเข้าไปได้จะได้ไม่โดนเรื่องของข้อกฎหมายในอนาคตตอนสอบสวนอะไรก็ตามซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากแล้วประธานาธิบดีสหรัฐอาจจะคนคนนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบแล้วเรื่องของเหตุผลด้านมนุษยธรรมเนี่ยจริงๆสหรัฐก็เคยใช้เหตุผลนี้ในการช่วยเหลือบางประเทศส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือบางประเทศเพราะเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยแหละฮะแล้วก็ที่เราเห็นฮะขนาดสหรัฐยังไม่ได้บุกนะฮะเพียงแค่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างเดียวเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจหนักมาก หุ้นสหรัฐก็ลงหนักเหมือนกันฮะผมลงทุนไปเนี่ยผมขาดทุนไปประมาณ 20% อย่างเช่นผมลงทุนไป 100,000 บาทเนี่ยผมขาดทุนไปแล้ว 20,000 หายไป 20,000 ฮะตอนนี้ผมเหลือเงินแค่ 80,000 บาท จาก100,000อะไรประมาณนั้น ก็เจ็บหนักถ้าสมมติลองคิดภาพดูถ้าสหรัฐเข้าร่วมสงครามจริงเนี่ย ทั่วโลกหนักนะต้องกระทบกันเกือบจะทุกคนกระทบกันทั่วโลกแน่นอนหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะให้สหรัฐส่งทัพเข้าไปก็อาจจะเสียใจในภายหลังก็ได้แต่ถ้าสุดท้ายรัสเซียทำหนักจริงๆมันสุดจริงๆสหรัฐก็คงต้องเข้าไปช่วยหรือไม่แน่นี่อาจจะเป็นแผนการวิธีการสหรัฐหรือเปล่า อีกไม่นานสหรัฐอาจจะใช้วิธีการแผนการอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้เด็ดรัสเซียอย่างรวดเร็วโค่นรัสเซียได้อย่างรวดเร็วก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าพูดถึงการลงทุนของสหรัฐในสงครามครั้งนี้ก็ถือว่ามากที่สุดในโลกแล้วสหรัฐเข้าช่วยเหลือยูเครนรวมแล้วอาวุธการเงินเนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยเหลือด้านอาวุธช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมช่วยเหลือด้านการเงินมีการให้ฟรีหลังๆมาก็มีการทำสัญญาที่หนักขึ้นทำข้อตกลงที่หนักขึ้นอันนี้ก็ทำให้สามารถส่งอาวุธให้ยูเครนได้เร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องผ่านหลายหน่วยงานไม่ซับซ้อนมากขึ้นสหรัฐเนี่ยลงทุนให้เยอะก็จริงแต่จริงๆถ้าคำนวณถึงความเสียหายรัสเซียเสียหายหนักกว่านะ อย่างอาวุธแจฟลินของสหรัฐเนี่ยลงทุนส่งแจฟลินให้ยูเครนเนี่ยรวมแล้วเป็น1 ใน 3ของที่สหรัฐมีนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างฮะตัวเลขที่ใกล้เคียงก็คือว่าสหรัฐมีแจฟลินอยู่ 20,000 นัดให้ยูเครนไปแล้วราวๆ 7,000 นัดให้ยูเครนไปใช้1 ใน 3ของสหรัฐที่มีนะแล้วก็เรื่องของมูลค่าของไอตัวแจฟลินเนี่ยที่ผมเคยบอกไปว่ามูลค่ามันแพงมากนัดหนึ่งเนี่ยซื้อ S Class ได้คันหนึ่งมือหนึ่งได้คันหนึ่งนะ S350 ได้คันหนึ่งมีเงินทอนด้วย ราวๆประมาณ7ล้านถึง9ล้านอาจจะเกือบๆ10ล้านในบางประเทศแพงขนาดนี้แต่โอเคแหละราคามันแพงขนาดนี้ก็จริงแต่ยังไงอ่ะรถถังยังไงก็แพงกว่าแจฟลินอยู่แล้วยังไงรถถังก็แพงกว่าจรวดต่อต้านรถถังอยู่แล้วเพราะคันใหญ่เบ้อเริ่มต้องมีระบบแข็งแกร่งต้องมีเครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยมันยุ่งยากกว่าแจฟลินอยู่แล้วซึ่งถ้าเอามาเทียบกันจริงๆนะฮะแจฟลิน6นัด ถึงจะเท่ากับรถถังรัสเซียคันหนึ่งแจฟลินประมาณ9ล้านใช่ไหมฮะรถถังรัสเซียเนี่ยราวๆ50 ถึง 60 ล้านต่อ1คันฮะอันนี้คือแบบราคากลางๆอาจจะมีแพงกว่านี้อาจจะมีต่ำกว่านี้เฉลี่ยกลางๆอยู่ประมาณ 50-60 ล้านอาจจะมีต่ำสุดประมาณ30ล้านก็ได้แต่ประมาณนี้เห็นไหมฮะถ้าเราเทียบกันจริงๆมันก็คืออย่างน้อย5นัดถึง6นัดเท่ากับรัสเซีย1คันนั่นแปลว่าคุ้มค่ามากความเสียหายรัสเซียหนักมากอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าโดนตัดกำลังเยอะมากก่อนหน้านี้ที่เห็นฮะเครื่องบินรบตกไปเยอะมากโดนยิงตกบ้างบางลำเครื่องบินรบคือขับโดยนักบินที่ไร้ประสบการณ์อยู่ๆก็ตกเองก็มี แล้วก็เรือรบอีกหลายลำโดนตกล่าสุดนี้เรือรบก็คือเป็นเรือลาดตระเวนโดนยิงตกนะเรือลำนี้เป็นเรือที่ทั้งลาดตระเวนแล้วก็มีอาวุธติดอาวุธมาด้วยแล้วก็มีสามารถขนคนได้เยอะพอสมควรฮะขนกำลังเพื่อไปขึ้นบกเพื่อไปประเทศยูเครนเรือลำนี้เนี่ยมีนามว่าโปรเจกต์03160ลองไป search ดูฮะเพิ่งโดนถล่มไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองอันนี้คือลำหนึ่งฮะก่อนหน้านี้มีอีกลำหนึ่งเดือนมีนาคมรวมแล้ว2ลำถ้าย้อนไปรอบก่อนๆเนี่ยรัสเซียจะชอบอ้างว่าไม่ได้ถูกจมเพียงแค่เสียหายเล็กน้อยหรือเสียหายประมาณนึงแล้วก็ช่วยคนออกมาได้อะไรก็ตามแต่คือรอบนี้อ้างไม่ได้เพราะว่ายูเครนเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลักฐานในการยิงหลักฐานในการทำลาย ซึ่งไอเรือลำนี้เรือลาดตระเวนเนี่ยโปรเจกต์03160ถือว่าเป็นเรือใหม่นะเพิ่งเอามาใช้ได้เมื่อปี 2015 นี้เองก็เป็นตัวใหม่เหมือนกับตอนต้นคลิปที่ผมอธิบายเรื่องเรือลำหนึ่ง Admiral Makarov เนี่ยอันนั้นก็เป็นของใหม่เหมือนกันปี 2017 ก็โดนยิงตกง่ายๆแทนที่ของใหม่จะต้องเทคโนโลยีมากขึ้นทำไมมันโดนยิงตกง่ายๆกันแบบนี้ยิงจมง่ายๆกันขนาดนี้ซึ่งเรือลำนี้ 03160 เนี่ยถูกทำลายโดยโดรนพิฆาตของยูเครนมีนามว่า TB2 ต้นกำเนิดคือเป็นของตุรกีนั่นแหละแล้วยูเครนก็ได้มานำมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะยิ่งวันเราก็ยิ่งไม่เห็นชัยชนะของรัสเซียแม้แต่น้อยมีแต่ด้อยลงทุกวัน คือส่วนตัวผมนะมองว่ารัสเซียรัฐบาลรัสเซียภายในรัสเซียต้องมีการฉ้อโกงโกงกินกันมหาศาลแน่นอน ประเทศเผด็จการเหล่านี้เนี่ยผูกขาดไม่สามารถตรวจสอบได้ไม่มีใครสามารถถ่วงดุลได้ถ้าถ่วงดุลสงสัยหน่อยเนี่ยโดนไล่ออกโดนถอดถอนทั้งหมดโดนปิดชีพโดนใส่ยาพิษกรอกยาพิษกลายเป็นว่ารัฐบาลเผด็จการสามารถโกงกินเท่าไหร่ก็ได้เอาเงินไปเท่าไหร่ก็ได้ เหตุผลที่ผมมองแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารัสเซียมีรายได้จากปิโตรเลียมทรัพยากรธรรมชาติพวกนี้เนี่ยรายได้มีวันหนึ่งฮะวันหนึ่งมีรายได้เข้ามาถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน เอาไปพัฒนาการทหารได้สบายๆนะต่อวันต่อเดือนว่าเยอะแล้วนี่คือรายได้ต่อวันที่รัสเซียได้รัสเซียยังมีทรัพยากรธรรมชาติอีกมหาศาลผืนแผ่นดินที่ใหญ่มหาศาลครอบคลุมไป10 กว่าช่วงเวลารัสเซียเนี่ยมีเทคโนโลยีมีอาวุธทางการทหารหลงเหลือจากสหภาพโซเวียตในอดีตให้มาเพียบทั้งเทคโนโลยีการทหารและเครื่องบินเนี่ยหลงเหลือเยอะแยะไปหมดรัสเซียมีเทคโนโลยีเครื่องบินที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ซึ่งโอเคแหละเทียบกับสหรัฐจริงๆรัสเซียก็คงจะสู้ไม่ได้เรื่องของเทคโนโลยีทางการบินทางการครองน่านฟ้าโดยเฉพาะยุคของเครื่องบิน generation ที่ 5 รุ่นที่ 5 สหรัฐถือว่าเหนือกว่ามากแต่ก็โอเคสุดท้ายรัสเซียก็ถือว่าไม่ธรรมดาถ้ามาเทียบการครองน่านฟ้าถือว่ารัสเซียเหนือกว่ายูเครนมากแต่สุดท้ายมันก็เห็นได้ชัดในสงครามยูเครนครั้งนี้สุดท้ายรัสเซียก็เหมือนว่าเป็นเสือกระดาษหรือเปล่า ขนาดว่าตัวเองไม่ได้แข็งแกร่งมากก็ยังจะใฝ่หาสงครามอีก อันนั้นคือมุมหนึ่งเรื่องของการทุจริตกับอีกมุมนึงเนี่ยก็อาจจะเรื่องของทหารไม่ได้ฝึกฝนดีจริงๆมันก็เชื่อมถึงกับการทุจริตนะลงทุนให้กับทหารแต่ละนายเทียบกับสหรัฐสหรัฐลงทุนกับทหารดีมากนะแต่ละนายแต่ละนายกินดีอยู่ดีไปสงครามข้างนอกเนี่ยต้องอยู่ดีต้องอยู่สบายต้องใช้อาวุธที่เพียบพร้อมที่ทันสมัย รัสเซียอาจจะไม่ได้ลงทุนด้านนี้ให้กับทหารมากนักคือจริงๆไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเรื่องของการลงทุนกับทหารมันก็เชื่อมโยงก็ถึงการทุจริตเหมือนกันนะเมื่อเชื่อมโยงกับหัวข้อเมื่อกี้ก็คือคุณเอาเงินไปทุจริตเอาเงินไปใช้เองไปใช้ส่วนตัวจนคุณไม่ได้ลงทุนกับความมั่นคงในประเทศทางการทหารทำให้สุดท้ายทหารมีความอ่อนแอการรบในครั้งนี้มันก็สะท้อนชัดต่างกับสหรัฐที่ลงทุนด้านการทหารอย่างดีทหารต้องใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ทหารต้องปลอดภัยต้อง save ชีวิตทหารอย่างมากที่สุด และสหรัฐก็คือทุจริตไม่ได้แทบเป็นไปไม่ได้นะการทุจริตเพราะทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้และไม่ผูกพันต่อให้ประธานาธิบดีคนที่แล้วอยากจะโกงแต่สุดท้ายชุดใหม่มาก็ต้องเกิดการตรวจสอบแต่อาจจะไม่ต้องถึงชุดใหม่หรอกจริงๆสภาก็ตรวจสอบกันเองทุกอย่างตรวจสอบได้มีความสงสัยกันได้มีการถอดถอนตำแหน่งกันได้ซึ่งรัสเซียก็จะไม่มีตรงนี้ทำให้ตัวเองจะโกงเท่าไหร่ก็ได้ต่อให้มีก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ยการปิดชีพเกิดขึ้นกันง่ายๆนะแล้วก็อาจจะมีการบิดเบือนข่าวสารก็ได้ปิดชีพเองแต่สุดท้ายให้ข้อหาอื่นอ้างว่าเนี่ยมีการปิดชีพตัวเองหรืออะไรก็ตามซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยสหรัฐกับปูตินต่างกันมากปูตินนี่คือครองอำนาจถ้ารวมยุคก่อนนะปูตินครองมา20กว่าปีแล้ว สหรัฐครองได้ไม่เกิน2วาระสูงสุดก็คือ8ปี4ปี2รอบ8ปีแต่ปูติน20กว่าปีไม่พอนะฮะปูตินเนี่ยมีร่ำรวยมหาศาลมีเงินเยอะมากซุกซ่อนไว้เยอะซึ่งต่างประเทศก็รู้นะว่าปูตินน่าจะต้องซุกซ่อนเงินไว้ที่ไหนเพียบไม่พอปูตินยังใช้นามในภาครัฐ ลงทุนให้กับธุรกิจของลูกสาวตัวเอง งานวิจัยลูกสาวตัวเอง ก็สิ่งที่ปูตินทำใช้ในนามภาครัฐ ซึ่งก็ต้องใช้เงินหน่วยงานรัฐอีก ก็เป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดที่โกงอ่ะเหมือนใช้เส้นสายถือว่าโกงประชาชนธรรมดานะฮะอาศัยลูกสาวคุณเพียงแค่พ่อเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการลงทุนให้กับธุรกิจลูกสาวหรืออะไรแบบนั้น ตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ในประเทศเผด็จการ ก็เหมือนกับจีนเห็นไหมฮะปูติน 20 กว่าปีฮะจีนเนี่ยตอนนี้สีจิ้นผิงครองอำนาจได้ตลอดชีพ เกิดอะไรขึ้นฮะไม่มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจ ประชาชนไม่ชอบผู้นำคนนี้ที่มีแนวคิดแบบนี้เอาประชาชนจะเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าคิดจะเปลี่ยนก็คือโดนจับติดคุกอาจจะหายไปจากโลกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่อันตรายมากของประเทศเผด็จการ แล้วก็มาถึงสุดท้ายนี้ฮะสิ่งที่เราเห็นจากสงครามครั้งนี้รัสเซียยูเครนก็เห็นอะไรเยอะมากรัสเซียอาจจะแบบดูถูกยูเครนเกินไปหรือเปล่าคิดว่ายูเครนจะอ่อนแอเหมือนในอดีตที่รัสเซียเคยบุกจอร์เจีย อันนั้นจอร์เจียก็ถือว่าประเทศเล็กกว่ายูเครนมาก อันนั้นรัสเซียทำได้ง่ายๆ ไม่ยาก แต่ในยูเครนอันนี้ต่างกัน ยูเครนก็ถือว่าทางการทหารแข็งแกร่งพอสมควร แล้วรัสเซียก็โลภอีก รัสเซียแทนที่จะยึดแค่ 2 ดินแดนนั้นที่ต้องการดันโลภอยากได้มากขึ้น แล้วไม่พออยากได้เมืองหลวง อยากได้ทั้งประเทศเขาอยากยึดอำนาจอยากมีตัวแทนอยากมีหุ่นเชิด หรืออาจจะยึดทั้งประเทศให้เป็นของรัสเซียก็ได้ ตั้งเป็นประเทศรัสเซียไปเลย ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะแต่รัสเซียโลภเนี่ยฮะแล้วก็ยังมีมุมมองเรื่องของการร่วมมือการลงทุน การลงทุนก็คือลงทุนด้านการทหาร ถ้าไม่มีการทุจริตการลงทุนด้านการทหารก็ไม่ได้ยากอะไรมากเงินมหาศาลขนาดนั้น เรื่องของการร่วมมือก็คือจริงๆรัสเซียก็คล้ายๆ มีในองค์กรที่คล้ายๆกับเนโตเป็นการร่วมมือระหว่างหลายประเทศ แต่อันนั้นคือแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะเหมือนตั้งไว้เฉยๆอ่ะแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมีบางประเทศเข้ามาแล้วก็ต้องออกเพราะไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย เพราะแน่นอนเขาไม่ลงทุนกับพวกนี้ไงฮะต่างกับสหรัฐกับเนโตถูกไหมฮะเขามีการทำจริงจังเขามีการลงทุนร่วมกัน จะไม่เอาเปรียบกัน แต่ไม่ใช่ว่าขี้งกเก็บไว้คนเดียวกลัวประเทศอื่นได้กลัวทหารได้แล้วตัวเองจะไม่ได้ ตรงนี้แหละหลายจุดเนี้ยทำให้ผมมองว่าเกิดการฉ้อโกงตะวันตกเขาลงทุนกับเนโตเยอะมากแล้วก็พัฒนาไปไกลมากต่างกับรัสเซียฮะ มีไว้ก็ตั้งไว้เฉยๆเพราะว่ากลัวขี้งกกลัวว่าเงินจะไปอยู่มือคนอื่น เงินไปอยู่กับผู้นำดีกว่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่า โอเคครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ